ดวงเศรษฐีเงินล้าน ผู้คนอุปถัมภ์ค้ำชู ดังวาจาประกาศสิทธิ์ ทุกประการเชิญ เอาแบงค์ตกกระเป๋าตังค์ให้ดังๆให้เงินเข้ากระเป๋าเงินล้านเข้ากระเป๋าเงินแสนเข้ากระเป๋า ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทำการใดๆให้เกิดเงินเกิดทองเกิดมั่งเกิดมี แล้วก็นะครับในพิธี การเปิดขุมทรัพย์รับทรัพย์นะครับท่านใด จะ นำปัจจัยเพื่อเป็นการต่อทานบารมีนะครับในการถวายซื้อที่ดินต่อหลวงปู่หรือท่านใดจะ ไม่ร่วมก็ได้นะครับเอาตามศรัทธานะครับเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์รับทรัพย์เงินแสนเงินล้านเข้ากระเป๋าท่านใดอธิษฐานนะครับที่จะร่วมซื้อที่ดินในขุมทรัพย์เปิดอสังหาริมทรัพย์ก็เอาปัจจัยนั้นนะครับไปเหน็บองค์พระแม่ลักษมี องค์ทางด้าน นี้นะครับทางหลวงพ่อพามจะนำนะครับเดี๋ยวเราได้นำเงินนำทองต่อยอด นะครับตามกำลังศรัทธา10 บาท 5 บาทก็ได้นะครับเราได้มีที่ดินมีเงินแสนเงินล้านนะครับรับโชครับทรัพย์นะครับต่อพระแม่ลักษมี นะครับ พอใส่ก็อธิษฐานด้วยนะครับขอให้ลูกนั้น มีเงินล้านธุรกิจการงาน เมื่อเอาปัจจัยทรัพย์ติดที่พระแม่ลักษมีแล้วเราก็นะครับพระครูพามหยิบโหนมะพร้าวนะครับต่อท่านละ1 ใบ เราจะได้ถวายล้างทุกข์ล้างโศกเปิดทรัพย์นะครับหยิบมะพร้าวคนละ1 ใบ ครับ เดี๋ยวนะครับขอโทษ ชี้แจงใหม่ท่านที่ทำบุญนะครับต่อยอดทรัพย์เปิดเงินล้านที่พระแม่ลักษมี นะครับให้ท่าน นำปัจจัยนะครับต่อยอดนำ